ท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยัง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ก็ขอกลับไปตอบเรื่องยางอีกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ รู้สึกว่าหลายท่านให้ความสนใจกันเหลือเกินนะครับเรื่องของรายละเอียดเนี่ย เรื่องของ demand supply เนี่ยผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัสเนี่ย ได้ชี้แจงไปอย่างชัดเจนแล้ว แล้วผมก็ขอแสดงความยินดีกับชาวสวนด้วยว่า ราคายางดีที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ อยากจะขอแสดงความเห็นใจกับฝ่ายค้านนะครับที่ไม่นึกว่าต้องลำบากหาเหตุผลว่าทำไมราคายางดีไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลนะครับเพราะอันนี้เนี่ย จริงๆแล้วท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าแต่เราเข้ามาทำงานเนี่ยราคายางก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการอธิบายเรื่องราคายางเนี่ย นะครับผมว่า มันมันอธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็ยังวกไปเวียนมากลับมาอีกตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วเพราะวิธีคิด วิธีการบริหารงานของเรา ของทั้งสองพรรคเนี่ยเราเราของทั้งสองฝ่ายเราไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า เราเอาเรื่องของผลงานเป็นหลักแล้วกันนะครับว่าราคายางดีขึ้นมามากที่สุดในรอบในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับ การที่รัฐบาลมีการบริหารรัฐบาล บริหารงานแบบ proactive นะครับเข้าใจถึงปัญหาลงรายละเอียดทุกเม็ดนะครับก็เป็นส่วนทำให้ยาคายางยางราคาโลกขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวาน นะครับว่าประเทศไทย control supply อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยางทั่วโลกเราคือมหาอำนาจของยางพาราโลกนะครับเช่นเดียวกับซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านน้ำมันนะครับ เราต้องมั่นใจว่าเราเป็นที่ใหญ่ ในเรื่องของยางพารา ผู้นำต้องมีความกล้าในการที่จะต้องผลักดันเรื่องนโยบายต่างๆเพื่อให้ราคายางสูง โดย ทำงาน เพื่อประชาชนให้เขามีอยู่ดีกินดีนะครับเรื่องของการที่เราปราบยางเถื่อนนะครับไม่ใช่แค่สั่งอย่างเดียวลงไปดูรายละเอียด นะครับกระชับพื้นที่ทั้งฝ่ายความมั่นคงนะครับทั้งฝ่ายกระทรวงการคลังกรมศุลกากรกระทรวงเกษตรทุกๆคนที่ที่ที่ช่วยกันทำงานซึ่งผมก็ตอบกล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เป็นการ ลดยางเถื่อน ลด supply ลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดลด supply นะครับ demand เพิ่มมากขึ้นราคาก็สูงขึ้นเป็นธรรมดานะครับเป็นเรื่องอะไรที่ จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆท่านก็น่าจะรู้แต่ว่าถ้าเกิดเราทำอย่างจริงจังมันก็ทำได้ นะครับแต่ในอดีตที่ไม่มีการทำกันมาเลย นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพาณิชย์ ในช่วงรัฐบาลที่แล้วก็เป็นคนใต้นะครับเป็นคนที่ มีกินมีใช้มาจากยางอ่ะนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ดูแลอะไรที่มันเกินกว่าที่ตัวเองควรจะทำนะครับรัฐบาลนี้มีใจนะครับแล้วก็ทำงานอย่างแท้จริงเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเราก็จะพยายามอย่างต่อไปที่จะรักษาราคายางให้สูงต่อไป นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เรามั่นใจครับว่าเราทำได้นะครับ แต่ราคาของผู้อภิปราย เรื่องนี้ในสายตาประชาชนจะเป็นอย่างไรผมรับผิดชอบไม่ได้นะครับแต่ว่า เรื่องของราคายางผมรับผิดชอบครับ เรื่องปัญหาชายเรื่องปัญหาภาคใต้นะครับซึ่งท่านสมาชิกซึ่งเป็นอดีต นายกก็ได้อภิปรายไปพอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็อยากเรียนให้ทราบว่าภาคใต้เนี่ยไม่ใช่มีแค่ยางอย่างเดียวนะครับมีโอกาสอื่นอีกมากมาย นะครับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลเราก็ให้ความสนใจนะครับแต่ก็อีกนะครับ ก็วกไปเวียนมาจนกระทั่งเป็น ฝ่ายค้านที่ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับผมว่านะครับ เพราะก่อนอื่นผมจำไม่ผิดนะครับว่าผมฟังท่านชวนไม่ผิดหรอกครับเมื่อวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านได้กล่าวไว้ว่าพรรคเพื่อไทยพัฒนาจังหวัดเฉพาะ จังหวัด ที่เลือกเขา จังหวัดอื่นไว้ทีหลัง ท่านพูดชัดเจน นะครับซึ่งผมเองผมก็ พิสูจน์ได้เห็นว่าผมเป็นนายกของคนทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับการที่ผมลงไปพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายหนนะครับ ผมว่าเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับผมว่า เรื่องมุกด้อยค่า พรรคที่อยู่คนละพรรคกับท่านเนี่ยเป็นมุกเดิมๆจริงๆแล้ว นะครับลองใช้มุกใหม่ดูบ้างเหอะ เมื่อทุกวันนี้ก็ นะครับสสเองก็ไหลไปอยู่พรรคอื่นคะแนนเสียงพรรคท่านเองก็น้อยลงไปเยอะๆทุกวัน นะครับลองลองลองอะไรใหม่ๆบ้างดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยววันหลังก็จะไม่เหลืออะไรพื้นที่ในสภาเลยนะครับน่าเสียดายเป็นพรรคที่มี อุดมการณ์มาโดยตลอดก็เป็นห่วงนะครับ ขอให้มันท้าทายหน่อยไม่ใช่เอามุกเดิมๆมาพูดกันตลอดเวลานะครับ ผมยืนยันนะครับผมเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับผมเชื่อว่าการกระทำของผมเนี่ยเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่เคยเลือกปฏิบัตินะครับแต่เกรงว่าท่านจะเลือกอธิบายหรือไม่อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านแล้วกันนะครับ แต่ที่จำไม่ผิดอ่ะผมได้ยินท่านแสดงถึงความมั่นมั่นคงเพราะอธิบายแบบนี้มาตลอดยี่สิบปีตั้งแต่สมัยอดีตนายกทักษิณละ นะครับว่าเราพูดถึงปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรื่องความมั่นคงตลอดเวลานะครับ ผมก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองใหม่บ้างเหมือนกันนะครับว่าภาคสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแน่นอนครับเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญแต่เราพยายามมาแล้วหลายปีแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ work นะครับก็ลองเอาเรื่องของโอกาสมาเสริมบ้างแล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดมัน มั่งคั่งแล้วมันคงจะมั่นคงตามคงมาบ้างนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมเชื่อว่าการที่ผมลงไปสามจังหวัดในภาคใต้ไปค้างคืนสองคืนนะครับสามวันเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหลายท่านก็ได้ติดตามไปแล้วแล้วเราก็ยังมีการทำการค้าขายเชิงพาณิชย์ยังไงต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะลงไปอีกลงไปดูแลนะครับผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพูดกันไปก็ยาวเปล่านะครับเสียเวลานะครับไม่เป็นไรหรอกครับมุมมองเราไม่เหมือนกันนะครับผมมุ่งไปทางการพัฒนามุ่งไปทางความมั่งคั่งแล้วก็ไม่เคยละเลยถึงความมั่นคงด้วยนะครับ ท่านสสฝ่ายค้านเองมองการแก้ไขปัญหาภาคใต้ ย้อนว่าต้องกลับไปแก้ไขอดีต นะครับแต่รัฐบาลนี้ เราเข้าใจอดีตครับ แต่เรามองไปในอนาคตครับ วิธีมองต่างกันอีกเหมือนกันนะครับผมก็เชื่อว่าท่านหวังดีแต่วันนี้เราเป็นรัฐบาลก็ขอลองวิธีใหม่ๆบ้างนะครับเปิดใจให้กว้าง นะครับ แนวทางการพัฒนาคือเราทำให้ทุกคนเจริญไปด้วยกันกับโอกาสนะครับส่วนเรื่องคนที่ผิดเราก็ต้องเดินหน้าตามกระบวนการ ไม่ได้หยุดนะครับผมมั่นใจว่าภายในสี่ปีนี้ ประเทศเราจะเจริญมากกว่าที่รัฐบาลอื่นๆ เคยทำมาครับ ผมขอให้เชื่อมั่น ให้ความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่า นายกคนนี้จะไปทุกพื้นที่ จะมองเห็นทุกภูมิภาค และจะทำงานทุกวันเพื่อคนไทยทุกคน ประชาชนเลือกนักการเมืองได้ แต่นักการเมืองเลือกประชาชนไม่ได้ครับ ทุกภารกิจของผม จะพิสูจน์คำพูดในวันนี้ครับเพื่อประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกครับ ต่อไปนะครับ ท่าน
ท่านประธานครับ
ท่าน
ท่านประธานที่เคารพครับ